สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้ากันอีกแล้วนะคะ ที่ร้าน Thunderbike นนทบุรีค่ะ แน่นอนมาเจอเจอกับฟ้านะคะ วันนี้ฟ้าพาพี่ๆมาอัปเดตค่ะว่า ตอนนี้นะคะสายเอ่อมินิไบค์นะคะของที่ร้านเรามีรุ่นไหนนะคะ ลูกค้านี่เลยเจ้า Honda ลีด นะคะ เดี๋ยวยังไงฟ้าพาไปดูค่ะว่าคันนี้มีรายละเอียดยังไงกันบ้างค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้จะเป็นเจ้า Honda ลีด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี รถปีใหม่มากค่ะลูกค้า คันนี้รถจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรแท้เลย รอบคันคันนี้เป็นสีครีมนะคะ เดิมๆศูนย์เลยนะคะ ชุดหน้าเดิมศูนย์เลย ชุดสีสภาพสวยค่ะ พี่ๆให้ดูสภาพยาง คันนี้สภาพยางเอาไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยสวยๆเลยนะคะในส่วนของเอ่อคอนโซลหน้านะคะ ก็สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆนะคะ นี่แทบไม่ผ่านการใช้งานใดๆมาเลยนะคะ ตัวเบาะค่ะพี่ๆเบาะเป็นเบาะแบบเดิมศูนย์เลยนะคะ สภาพสวยนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบ คันนี้ค่ะลูกค้ามีกระเป๋านะคะ ไปให้อีกหนึ่งใบพร้อมด้วยนะคะ พร้อมเดินทางพร้อมออกทริปได้เลยสำหรับพี่ๆท่านใดที่หานะคะรถคลาสหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะคะ ไว้ใช้งานไว้ขับเดินทางหรือแวะซื้อกับข้าวก็ยังได้ค่ะ สามารถติดต่อเข้ามาคุยรายละเอียดกับฟ้าได้เลย ฟ้ายินดีให้บริการนะคะ